สวัสดีนะทุกคนมื้อนี้พวกช่องบ่าวลาวบ้านบก ซึ่งมื้อนี้มันเฮา <laughs> มาย่างออกกำลังกายเล็กน้อยเนาะ แล้วก็มาถ่ายรูปนำ ซึ่งอยู่ที่แคมป์ของฝั่งกันเจื่อนสะหวันนะเขตนี่เนาะ เนาะทางเบิดพวมตะเวนตกดินเลยเนาะ อากาศก็ สดใสปลอดโปร่งดีเนาะ บ่แดดบ่ร้อนหลายปานใดเนาะตอนนี้ก็หกโมงเลย คนก็หลายคือเก่าเนาะมา นิ่ง อันนี้ก็เป็นกล้อง GoPro เนาะเป็น GoPro Hero สองพันสิบแปด เป็น GoPro Hero สองพันสิบแปด ของหมู่เนาะ มายืมมาเราก็จะเอาไปส่งเพิ่นแล้วแหละ ยืมโดนในแล้วเนาะ ขอขอบใจเพิ่นเด้อ มามื้อนี้ก็มาสองคนเนาะมากับบ่าวแซม บ่าวแซมเรามาเป็นคนถ่ายรูปให้เนาะ บ่าวแซมเราบ่ได้เล่นนำเราอ้วน เราบ่อยากเล่น เนี่ยบรรยากาศรอบๆแคมป์ของ สะหวันนะเขตเราประมาณนี้ โอเคเนาะทุกคนวันนี้ก็จะมา มาถ่ายรูปกันเนาะวันนี้เนาะ เพราะว่าแดดงาม แสงยังก็พอดีเลยเนาะ เมื่อกี้นี่ก็เป็นอาจารย์เนาะ เดี๋ยวจะมาถ่ายรูปเนาะบ่าวแซมถ่ายให้บ่าวแซมอยู่ไสเนาะบัดนี้ แล่นมีอย่างย่างเนาะทั้งสะอาดปากแล้วก็ทั้งแล่น แซ่บเท่าแซ่บมันนี่ เร็ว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 เบิร์ดแชงนะ ถ่ายรูป ตอนนี้เนาะนางแบบกำลังพร้อมนางทา <laughs> นี่ นางลินดาโพธิลา
สิว สิว
มายังคือมาถ่ายรูป
มาหลินเนาะ
<laughs>
รอคิวอยู่ค่ะ
รอคิวอยู่ค่ะ
รอคิวอยู่ มันไม่ใช่มันในไทย เอา คือจ้า
ขาวหรือเขียวในของใจ
ให้โทรมาอีกปิดไปนี่ เออเอา ฮัลโหล
ถ่ายตินี่
เอ๊ะเบียร์มันนั่งถามจนเลย
มา
ถ่ายอีกเลยเมื่อกี้นี่ถ่ายแล้วยาม อายกล้องยะยะ
เนี่ย
ขออายกล้อง
โอ้ย โทรศัพท์
มืดตะลี
ปิดดูบานหนึ่งโทรศัพท์เดินเลยจะเขาแวบเข้าไปแล้ว
โอ้โหลืมลืม รวยนะครับ
จำได้
ผมรวยนะครับ
เลยเกิน
รวยมาก
เยือนผลิตคำ
ตากล้องของเรานะครับ ตากล้องนะครับ
เอ้ยลองนำบัตรหนึ่ง
นี่นางแบบของเรา ปิดตัวนี้
ปิดมา
ปิดกล้อง เจ้าของเนี่ย
โอ้ก็มาครับต้องมาทัน
ถ่ายตัวเอง ถ่ายตัวเอง
จิ๋วอยู่
อ่ะทายทายทาย
แซงเบิดแล้ว
ยังได้อยู่
ก็อยากขี่
แต่ขี้บอกเอิ้นไหมเอิ้นบอกจะไหม
ขี่นะ
ขี้นี่ หับแน่สิ
โอ้เฮ็ดขี้กุยอีกเนาะ
<laughs> แล้วหน้าไม่คิดคุยอีกเนาะ
อะไร
โอ้ย เด้อเด้อเจ้าเห็นมาเวทดินะ
สวยค่ะ
สวยแฮง
ไม่ทั้งเล่ตื่นสวยอะ
อ่าโอเคเนาะตอนนี้เขาก็ได้ถ่ายรูปไปที่เรียบร้อยแล้วก็ สำหรับคลิปนี้เขาจบเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจกันในคลิปครั้งต่อไปของเราเนาะขอจบ อ่ะชูมือชูมือนางนิ่ม